ที่มีการสถาปนาความสัมพันธ์หลาย ๆ ประเทศในกลุ่มตะวันออกกลาง เริ่มมีประเทศต่าง ๆ ออกมาแสดงท่าทีแสดงความคิดความเห็นกับกับเรื่องนี้แล้วนะคะ อย่างล่าสุดค่ะ รัสเซียก็ออกมาพูดถึงเรื่องนี้ เน้นย้ำค่ะว่าสันติภาพในตะวันออกกลางอย่างถาวรเนี่ยจะไม่มีทางที่จะเกิดขึ้นได้ ถ้าเกิดว่ามันยังคงมีความขัดแย้งระหว่างอิสราเอลกับปาเลสไตน์อยู่นะคะ นี่เป็นท่าทีของกระทรวงการต่างประเทศของรัสเซีย บอกนะคะว่าการสานสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นนะคะ ถือว่าเป็นความผิดพลาด หากจะคิดว่าสันติภาพถาวรในตะวันออกกลางจะเกิดขึ้น โดยปราศจากการแก้ปัญหาความขัดแย้งระหว่างอิสราเอลกับปาเลสไตน์ท่าทีของรัสเซียเนี่ยมีขึ้นค่ะหลังจากที่อิสราเอลไปลงนามสถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูตกับสองประเทศที่เป็นศัตรูกันมายาวนาน ที่เรารายงานกันไปนะคะ ที่มีการลงนามกันตั้งแต่ สิบห้า กันยายนที่ผ่านมาที่ทำเนียบขาวก็คือบาเรนและสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ก็เซ็นลงนามกันไปเรียบร้อยแล้ว แต่รัสเซียบอกว่าการผูกมิตรที่มันเกิดขึ้นเนี่ยถือว่าเป็นการเดินไปข้างหน้า แต่ปัญหาความขัดแย้งระหว่างอิสราเอลกับปาเลสไตน์มันยังคงอยู่นะ ถ้ามันยังคงอยู่แบบนี้เนี่ยถ้าพูดถึงสันติภาพถาวรในตะวันออกกลางเนี่ยมันไม่น่าจะเกิดขึ้นได้ สิ่งที่รัสเซียมีท่าทีล่าสุดก็คือเรียกร้องค่ะ เรียกร้องไปถึงประเทศที่มีบทบาทในภูมิภาค เรียกร้องไปถึงมหาอำนาจโลก ให้ช่วยกันประสานความพยายามที่จะแก้ไขปัญหานี้ รัสเซียบอกนะคะบอกว่าพร้อมที่จะร่วมทำงานด้วย รวมถึงในเรื่องของการทูตด้วยของการเจรจาสันติภาพ ในการประสานงานกัน แล้วก็การประสานความร่วมมือกันอย่างใกล้ชิดกับสันนิบาตอาหรับ และแน่นอนนะคะว่าการสานสัมพันธ์ของอิสราเอลกับบาเรน และก็ ยู เอ อี มีทางฝั่งของปาเลสไตน์ไม่เห็นด้วยมาโดยตลอดนะคะ